เลิกแฟนหนุ่มชาวสวิส จบด้วยดีติช่า กันติชาเลิกแฟนหนุ่มชาวสวิสหลังคบหากันมา4ปี เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ไปต่อไม่ได้และจบกันด้วยดีสำหรับนางแบบสาวสุดแซ่บติช่า กันติชาชุมมักที่ล่าสุดออกมาโพสต์รูปคู่และข้อความสุดซึ้งถึงแฟนหนุ่มชาวสวิสที่ชื่อว่านิกพร้อมบอกว่าทั้งคู่ได้แยกทางกันแล้ว หลังคบหาดูใจกันมานาน4ปี โดยติช่าได้โพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษที่มีความหมายประมาณว่าครั้งแรกและครั้งสำคัญที่สุดฉันอยากจะบอกว่าฉันรักคุณมากแค่ไหนตลอด4ปีที่ผ่านมาคุณไม่ได้เป็นแค่คู่ชีวิตของฉันแต่ยังเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันและเป็นคนที่รู้จักฉันดีกว่าใครๆเราได้แบ่งปันความทรงจำที่น่าจดจำมากมาย อย่างไรก็ตามเส้นทางของเราได้พาเราไปในทิศทางที่แตกต่างกันแม้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้เรายังคงอยู่ในเงื่อนไขที่ดีและได้แยกจากกันมาเป็นช่วงหนึ่งแล้วการปล่อยใครสักคนที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตฉันมันไม่ง่ายเลยคุณเป็นแหล่งกำเนิดความแข็งแกร่งของฉันและเป็นคนที่ช่วยให้ฉันเติบโตในรูปแบบที่มากกว่าที่ฉันจะนับได้ อยากให้รู้ว่าเธอคือหนึ่งในคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันจะอยู่ตรงนี้เพื่อสนับสนุนคุณเสมอขอบคุณที่ยังทนเพื่อฉันที่รักฉันและเป็นคนที่น่าเหลือเชื่ออย่างที่คุณเป็นเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมีความหมายกับฉันทุกอย่างและฉันจะหวงแหนสิ่งนี้ตลอดไปรักความเงียบ สำหรับบางท่านที่อ่านสิ่งนี้ฉันขอให้คุณงดส่งหรือแชร์รูปภาพหรือวิดีโอใดๆของเขาเราต้องการพื้นที่ในการเยียวยาและหาเส้นทางของเราเอง ทั้งนี้เมื่อย้อนกลับไปไม่นานติช่าได้ไปออกรายการ โดนเทเซมาที่แพทและได้พูดถึงแฟนหนุ่มคนปัจจุบันนิกนิโคล่าว่าอีกฝ่ายมีอายุมากกว่าตน5ปีเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ชอบอ่านหนังสือและนั่งสมาธิทุกวัน สำหรับความรักกับฝ่ายชายนั้นเจ้าตัวระบุว่าระยะแรกๆก็เป็นไปได้ด้วยดีอีกฝ่ายทำให้ตนเห็นข้อเสียของตนเองเยอะมาก แต่ปัจจุบันเธอยอมรับว่าเริ่มที่จะแย่ลงมีปัญหาเนื่องจากแนวคิดที่ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันแล้ว โดยทางด้านของนางแบบคนดังเผยว่าตนเองค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการมีเซ็กต้องมีเซ็กสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งและมองว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ชายที่มีฐานะเป็นคนรักเพราะตนรู้สึกว่าถ้าไม่มีเรื่องนี้มาเกี่ยวข้องก็เป็นเพื่อนกันดีกว่าไหม อันหนึ่งทางด้านของนางแบบหญิงนั้นค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเรื่องเพศด้วยการเปิดช่อง YouTube ชื่อไอกอนทิชอเพื่อพูดคุยถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะรวมถึงเธอเองมักจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องเซ็กของตัวเองอย่างไม่มีปิดบังโดยครั้งหนึ่งเธอก็เคยเล่าว่าทำสถิติมีเซ็กกับ